มีข้อมูลดีๆนะครับที่จะนำมาบอกกล่าวกันนะครับสำหรับนาฬิกา NIXON นะครับ นาฬิกา nixon ก็ถือว่าเป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่ได้รับความนิยมในประเทศไทยของเราอยู่พอสมควรนะครับ อ่าก่อนที่ผมจะเข้าเรื่องนาฬิกา nixon นะครับเดี๋ยวผมจะ อ่าบอกนะครับอ่าโลหะที่นิยมนำมาใช้ อ่าทำตัวเรือนนาฬิกานะครับก็จะมีประมาณสามเกรดนะครับ อ่าที่ขายในราคาประมาณหลัก ร้อยถึงหลักพันต้นๆหรือว่าหลักพันกลางๆนะครับจะใช้วัสดุโลหะอ่าอย่างแรกก็จะเป็นในส่วนของตะกั่วนะครับเป็นตะกั่ว ชุบนะครับอย่างที่สองก็จะเป็นในส่วนของ อ่าทองเหลืองชุบนะครับ อย่างที่สามก็จะเป็นในส่วนของสแตนเลสนะครับ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วนาฬิกาที่จำหน่ายอยู่ในบ้านเรานะครับตั้งแต่ หลักร้อยนะครับถึงหลักพันต้นๆเนี่ย ส่วนมากนะครับจะ นิยมใช้วัสดุนะครับโลหะประเภท ตะกั่วแล้วก็โลหะที่เป็นทองเหลืองนะครับเนื่องจากว่าราคาถูกนะครับ จะไม่นิยมใช้สแตนเลสมาทำเป็นวัสดุหลักนะครับเนื่องจากว่า ราคาค่อนข้างจะแพงนะครับดังนั้นก็จึง ลดสเปคลงมานะครับเพื่อให้สมกับราคาที่เขาวางจำหน่ายนะครับ ส่วนนาฬิกา nixon นะครับมาตรฐานนะครับมาตรฐาน standard ของเขาเลย คือเขาจะใช้นะครับโลหะที่เป็นสแตนเลสเท่านั้นนะครับ ที่นำมาใช้เป็นวัสดุทำตัวเรือนดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครมีนาฬิกา nixon อยู่นะครับยี่ห้อนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราใส่แล้วผุนะครับ แล้วลอกนะครับ กินเข้าไปในเนื้อของโลหะนะครับ นั่นแสดงว่านาฬิกายี่ห้อ nixon ที่ท่านได้มาตัวนั้นเป็นของปลอมนะครับ nixon จะเป็นตัวสแตนเลสเท่านั้นนะครับ แต่ว่ามันก็อาจจะมีบางรุ่นนะครับที่ ทำมาจาก เรซินนะครับพลาสติกนะครับ หรือว่าเป็นเซรามิกนะครับก็จะ มีนะครับบางรุ่นที่ใช้วัสดุเหล่านี้นะครับ อ่ะอันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับที่นำมาบอกกล่าวกันนะครับว่านาฬิกา nixon จะไม่ผุจะไม่ลอกและจะไม่ดำนะครับเนื่องจากว่า เขาใช้สแตนเลสนะครับเป็นวัสดุหลักในการผลิต เป็นตัวเรือนครับ